มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือและไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูพ่อมอง
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ ก็คลิปนี้ก็แป้งด่วนนะครับท่านผู้ชมได้ด่วนครับ ด่วนด่วนยังไงนะครับ เที่ยวนี้ด่วนจริงๆนะครับ เข้าก่อนเที่ยงคืนนะครับท่านผู้ชม คือผมยังไม่ได้ ที่แรกนะครับ ผมยังว่าท่านได้เห็นคลิปนะครับ ผมกลัวมันไม่ทันครับ มิจะเฝ้าครับเฝ้าครับมิจะเร่งครับเร่งอย่างเดียวเลย <laughs> ผมกลัวผม ไปไม่ทันนะครับ ตอนนี้ผมก็เดินทางมาถึงแยก โน้นสูงนะครับ ก่อนจะเข้าตาชั่งนะครับ พิกัดน้ำหนักผมก็50 ตัน480 กิโลนะครับเหลืออยู่20รวมผมแล้วดิ ถือว่ารวมผมแล้ว80นะครับ นี่ครับวิ่งมาด้วยกันกับพี่คันข้างหน้านะครับรถ ปูนเต้า นะครับเพิ่นแล่นเร็วๆพี่น้องนะครับ พี่ดากผมตลอดเมื่อกี้ผมเลยบอกให้เพิ่นแซงไปอย่าเฝ้าออกมาหยุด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  <laughs> เอาผมไปก่อน <laughs> ไปทางก็ท่าเรือคลองเตยนะครับท่านผู้ชม ด่วนเองนะครับด่วน ขอเข้าคืนนี้นะครับ ไม่ให้เกิน เที่ยงคืนนะครับ มูลี่ผมก็ถอดออกแล้วนะครับท่านผู้ชม ทำไมถึงถอดออกนะครับมันเคียง <laughs> บอกตรงรถมันเคียง ถอดออกแล้วครับ อีกอย่างหนึ่งมันไม่ใช่ของผมนะครับ ก็เลยถอดคืนเจ้าของเขาไปนะครับ มูลี่ ตอนนี้ก็เหลือแต่ ไม่มีอะไร เหลือแต่ป้ายซื้อ นะครับ ใส่38จัมโบ้นะครับเป็นแป้งจัมโบ้เนาะ เห็นปะ กำลังจะเข้าตาชั่งนะครับท่านผู้ชม ตาชั่งก็อยู่ข้างหน้านะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมหลายๆนะครับที่บ่ได้เห็นคลิป ผมย่านว่าท่านเนี่ยผมเล่งเอาคุ้มผ่าเกือบเป็นล้มว่ะพี่น้องน้ำยังไม่ได้อาบนะครับตอนนี้ <laughs> น้ำก็ไม่ได้อาบ กะว่าจะไปอาบอยู่ท่าเรือคลองเตยนะครับ อาบแล้วก็นอนเลย ออกมาเที่ยงพอดีนะครับออกจากโรงงาน ตอนนี้ก็เวลา 5 โมงนะครับ 17 นาฬิกานะครับหรือ5 โมงแลงบ้านเฮานะครับ5 โมงแลง ครับ ทันอยู่หรอ5 โมงแลงอยู่เนี่ยขนาด6 โมงอยู่นี่ผมก็ยังเคยทันนะครับ6 โมง กะไปฮอดแก่งคอยนี่ประมาณ ทุ่มหนึ่งบ่ทุ่มหนึ่ง2 ทุ่มนะครับ เติมก๊าซแล้วก็วิ่งขึ้นไปมอเตอร์เวย์ประมาณ4 ทุ่ม ส่วนไปฮอดด้านทับช้าง4 ทุ่มลงไปหันเนี่ยพอดีครับ นี่ครับ ความเร็วก็ใช้อยู่ 70-80 นะครับบ่ได้เร่งกระดอกกระเดียนะ บ่ได้เร่งครับ ถึงจังหวะเร่งก็เร่งอยู่นะครับตรงไหนที่รถมันวิ่งได้นะครับ ตรงไหนที่มันรถเยอะๆผมก็ไม่วิ่งครับ รถคันนี้เคยไปแข่งที่บุรีรัมย์นี่ รถ6 ล้อ บ่จอดจักเที่ยแล่นเร็วดิ ผมเคยแล่นไล่กับพระเจ้าอยู่90ยั่งครับ นี่ครับตอนนี้ก็จะเข้าตาชั่งนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาน้ำหนักให้ดูนะครับว่าจะหนักเท่าไหร่นะครับ ก๊าซลดลงมาแล้วนะครับ แต่อีกก๊าซมันเกือบเต็มถังนะครับ ตอนนี้ลดลงไปประมาณ100 บาท นะครับหรือประมาณ100 กิโล เข้าชั่งครับเข้าชั่ง ว่าเป็น เรื่องอะไรดอก เหมือนเป็นกลิ่นตุๆยังไงไม่รู้ <laughs> พาเที่ยวลูกกับเมียมาเล่นน้ำยังว่ากล้าออกมาเลยน้ำหนักมันหลายพด นี่ครับเข้าตาชั่งครับผม ครับ ไฟเขียวนี่ก็คือเข้านะครับ ว่าต้องถ่ายเพิ่นบอกนะครับ แปลงหุ่นจักแดงในว่าเขาจะสั่งนะครับรถหนักคือต้องเข้าหมดทุกคัน นะครับแล้วก็รถที่ว่า ยกล้อนะครับยกล้อได้นะ พยายามเอาลงให้ครบนะครับ มาดูกันว่าจะน้ำหนักเท่าไหร่นะครับผมก็เสียวๆเหมือนกัน50 ตัน450บ่ ผ่านได้นะครับ <laughs> เองไหนหวาดเสียววะ ใส่ของอ่ะ ผมคำนวณดูแล้วมันไม่เกินนะครับ เอามาชั่งแล้วก็มาบวกตัวนี้ตัวนี้ ให้เต็มที่เลยก็50 ตัน500ให้เต็มที่แล้วนะครับน้ำเต็มรถนะครับ น้ำบ่เต็มวะ น้ำบ่ได้ให้ขึ้นแล้วจะขวด ให้ขึ้นอยู่3 ขวดไปถ้าเปียงฟันหมื่นซอก แก้รถครับ ให้ลาเขาเนี่ยไอ้ โอ้ตกทางเลยพี่น้อง เบียดเขา ตกทางเลย ค่อยๆเริ่มเข้าแล้ว ที่จริงเมื่อกี้รถก็เบียนออกอย่างคันนั้นก็ถูกต้องแล้วนะครับแต่พี่แกเลือกที่จะไม่เบียน แต่ว่าผมก็ออกคือเขา <laughs> ไปต่อครับท่านผู้ชม นี่ครับ เหล็กอันนี้คืองามเลยไทยที่นะ สวยป่ะ เอาไปใส่ใส่ป่ะ แป้งด่วนครับแป้งด่วนวันนี้ขออภัยจริงๆครับ ที่ขวายาวไปหน่อยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่ซ้ายบ้าง ซ้ายเนี่ยขวาเนี่ยธรรมดาแหละครับพี่น้องนะครับก็ได้ว่าขวายาวตลอดหรอก ตอนนี้ก็จะทำเป็นวงแหวนนะครับ กำลังเห็ด ปีนี้จะได้ใช้หรือเปล่า <laughs> ก็นำภาพบรรยากาศมาฝากมาต้อนกันนะครับพี่น้อง ชาว รถบรรทุกชาวที่รักรถบรรทุกวันต่อ คลิปพวกนี้คือ ถ้าใครไม่มีใจรักในรถบรรทุกจริงๆดูไม่ได้นะผมบอกสินะ งานว่าพวกเจ้าอะมาคือกันครับผมบอก ดูเมื่อวานนี่ก็เฮ็ดแอร์นะครับแล้วก็ทำความสะอาดหน้ารถ เอามูลี่ออกนะครับแอร์เดือดเตือดแล้วเด้อนะ เย็นสบายนะครับ ตอนนี้เปิดเบอร์เกียร์เดียวนะครับไม่ได้เปิดเบอร์2มามันคำเรา เนี่ยมันหนาวเปิดเบอร์2เลยเปิดแค่เบอร์1นะครับ ลูกเสียกึ้มก็ออกแล้วนะครับ หญิงครับผู้หญิงน้องฟ้าใส ฟ้าใสใจชื่นบาน <laughs> ตั้งซื้อลูกเขาไปตัวที่หลายเดียว <laughs> รักรักรักกันเข้าไปรักรักรักกันเข้าไป เนี่ยน้ำว่ามันเลยอยากนอนคือ ช่วงนี้ก็รถเยอะหน่อยนะครับออกจากตาชั่งมาก็ ค่อยๆไปนะครับเพราะว่ามันเขียดชุมชนแล้วกัน ยูเทิร์นข้างหน้าเป็นยูเทิร์นที่วุ่นวายที่สุด นะครับ จะต้องระมัดระวังเอา นะครับต่อไปอีกก็จะเป็นปั๊มนะครับปั๊มปตท. นะครับปั๊มก๊าซ แล้วก็ไปอีกก็เป็นสี่แยกนะครับ เขตชุมชนรถหลายครับก็เลยต้องใส่ความระมัดระวังอย่างน้อยอีกอย่างหนึ่งถนนก็มันบ่ทันได้เลี้ยวดีเห็นบ่ นะครับ ถนนก็ ตรงเหลี่ยมตรงเนี้ยเนี่ยครับมันยังเป็นคลื่นอยู่มันบ่เสมอกันเนี่ย ตกลงไปหันก็คือเจิดเลยนะครับรถอ่ะ ถามว่าวิ่งได้ไหมก็ได้อยู่ครับ นี่นะครับผม ก็จะถึงปั๊มปตท.อยู่ข้างหน้านะครับเนี่ยพอมันถนนว่าเสมอกัน ไปสู้นิดเดียวมันก็ยังเจิดรถเขาออกเลย ต้องขับไปถึงเที่ยงครับ รถทางนั้นก็มาเห็นปะ นั่นแหละครับ ต้องใช้ความระมัดระวังเป็นพิเศษครับไม่ว่าจะด่วนแค่ไหนก็ คำนึงถึงความปลอดภัยไว้ก่อนเถอะ รถอะรถแรงมันแซงซ้ายอ่ะนี่คือรถแรงนะครับรถแรงต้องแซงซ้าย เนี่ยบางทีก็รถออกจากปั๊มเนี่ยนะครับ นี่ไหมรถออกจากปั๊ม ส่วนมากจะเป็นรถบรรทุกนะครับที่เข้าปั๊มนี้ มาถ่าเติมกับมีอีกหลาย นะครับผมคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมขอบคุณ สำหรับการติดตามรับชมนะครับ หากผมอธิบายอะไรไม่ถูกต้องไปก็กราบขอประทานอภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ
มาเต้นกันหน่อยเว้ย ไม่ได้อยากเป็นเสือแล้วไม่ได้อยากล่าเหยื่อและพี่ได้ถูกใจหนูเพราะมอง